จ้าพูดรู้เรื่องจ้า
โอ้ยตะกอกอ่ะ
ก็บอกอ๋อตลาดจะจักตลาดจะจักตลาดอะไร
บอกว่าตรงข้ามสิ
พูดให้รู้เรื่อง
ก็ต้องพูดเยอะๆไปสิตลาดพุ่งตลาดก็พูดเรื่อย
เพื่อนกันทะเลาะกันนะครับ
นี่คนที่ไล่ลงรถเยอะที่สุด
ใช่
คือนี่
คุยไม่รู้เรื่อง
ไม่ไอ้นี่กว่าจะบ้า ปากแบบพลิ้ว
ไม่ฉันน่ะได้ตลอดแต่นี่มันใบอะไรของมันก็ไม่รู้อะพัทยาพัทยา
ก็หาดไง
หาด
อันนี้เห็นด้วยพี่ท็อป
พูดแค่
ทำไมเดินคล่องทำไมไม่รู้เรื่องจริงๆพูดไม่รู้เรื่อง
พูดแค่ทะเลก็รู้เรื่องละ
จ้าพูดรู้เรื่องจ้าจ้าพูดรู้เรื่องจ้า หนักสุดเลยไอ้นั่นน่ะอะไรวะอะไรอะอะไรอะ หนักสุดเลย